ถ้าไม่พักมีบไข่เออมีไม่ใช่พายม่ไข่หอยเชอรี่มีไข่มะไข่ใส่นี่แต่นี่เนี้ยอเนี้ยมีมีเยี่ยมกินได้กินได้แต่หอยเชอรี่กินไม่ได้นะไอหอยเชอรี่กินไม่ได้บ้ากูไม่เห็นไงกัวกินได้ไม่กินไม่ได้หมายถึงว่าใส่ะัวบ้า

หลวงู่ทวดหยีบน้ำทะเลดโอเคป่ะไปดิอัเนไม่ได้เอาไปเอาไปโอ้ดีดทำงดช่ไหมวัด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 วอ้จับจับจับร่วงร่วงไหม